ลางเทื่อป้าฝันนี่ เพิ่นสิเป็นมีพวกบ้านเพิ่นก็เป็นผีคือกันเพราะว่าในฝันนั่นแต่ตอนที่เฮาถือเฮาถือรู้นั่น
ครับครับ
เฮาถือรู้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 ปี
ถูกกี่งวดติดป่ะ
โอ้ยนับบ่ได้แล้ว ล่างบนล่าง
ปาด
โอ
จอยก็ถือประจำเลยแต่
้
ขึ้นไปคือแตะกี้นั่น
โอ้ยภูมิภูมิภูมิอะไรนะ ภูมิอะไรนะแขนขาดปู
เอออยู่ตั้งส่งเขาตั้งบอลเขาอยู่แตะกี้ติ
ปูปูแขนขาดป่ะครับ
อืม ก็สั่นก็ไปเอาไถแต่คืนที่กันหูจักน่ะที่โทรมาบอก
อืม อืม
บ่ได้แม่นบ่บัดนี้
ก็มีแต่เลขมักอย่างเดียว
อืม เด็กมักกับเก้าศูนย์
เอาอันเพิ่นฝันเด้ป้าฝันน่ะเด้
ฝันฝันว่าอัน
เอาป้าป้าป้าฝัน
งวดงวดนี่เนี่ยเด็กเก่ามันอัน ตายเบิดทั้งสองมันว่า
เออ
อืม
ผีมาบอกบ่
จักไผล่ะ
ผู้ใดมาบอกป้า
ฝันในฝันยังวะ
อืม
มันมาบอกเลยมันมาบอกอยู่เดี๋ยวมันบอกในฝัน
เขาเขาบอกว่ายังไงป่ะ
บอกว่าอันเด็กเก่าตายเบิดทั้งสองตัว
อืม
บ่จักสิซื้อดอก มีก็เก้าเก้าเก้าสองเก้าศูนย์ทันที
อืม
อืม อืม ก็หันตัว
เลข เลขตายทั้งสองตัวเลขตายนี่หมายความว่าเลขไม่ออกใช่ไหมป้า
มันตายให้เฮาก็เป็นเนาะบิ
แม่น
ตาย
อืม
ฮะ
ตายให้เฮาก็คือคันเก้าสองตัวกับเก้าเก้าก็เก้าสอง
เก้าเก้า เก้าศูนย์เด้ป้า
อ๋อ
อืม
เก้าศูนย์
คำว่าตายก็คือศูนย์แม่นบ่ล่ะ
เก้าศูนย์
อ๋อ
อืม
ผีเล็กหน่อยเอาบอกเด้
เออเด็กหน่อยมาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ยังหวัดนี่มัน เด็กเก่าตายเบิดทั้งสองตัวเด้อมันว่า
โอ้เก้าศูนย์เด้อป้า
อืม ก็จักสิตีว่าจังไดตี
เก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าสอง เป็นจังไดจังว่าตายทั้งสองตัว
อ่ะยังว่ามันฝันก็ยังว่าห่วย <laughs> คันหูจักว่าสิเฮ็ดแนวนี้เขาโทรมาบอกสิไปเอาให้แต่คืนพุ่นเนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิโทรมาสัมผัสที่หลังอันปูหยังก่อจ้าอยู่โพ้นที่
ลอง
แขนขาด
เฮาไปเอา
พ่อใหญ่แขนขาดพ่อใหญ่ปงพ่อใหญ่ปงซื้อเพิ่น
เออปู
ปู่ปง
ปู่ปง
อืม
ปงปงเนาะ
อ่า
ปงหรือปงเนี่ย
อืม
พ่อใหญ่ปง
แตะกี้นะว่าบนล่างบนล่างเลยติป่า
หัวกะแม่นน่ะเนาะแต่กินเนาะ <laughs> อย่างนี้มันบ่บ่บ่ทันอันนั้นจักเทื่อ
เพิ่นให้จังไดป่า
เพราะเพราะว่าเราไม่ได้ไปเอาใช่ไหมครับ
เออ
เพิ่นให้จังไดบนล่างบนล่าง
เอาก็ให้ในฝันมาบอกฝัน
โอ
ตีในเขาในฝันตีแต่กี้นั่น
้ คันเพิ่นให้นี่เพิ่นสิมาว่าจังไดซื้อเลขซื้อเลขว่าสิบ่
เลขที่ออกตัวนั้นตัวนี้
โอ้
อืมบอกขนาดนั้นเลย
บอกเลยเป็นโต
เออ แต่กี้เป็นโต
เอาอีหยังไปแก้เพิ่นได้กี่
โอ้ อันยังเหรอแต่กี้กะไก่กับเหล่า
ไก่บ่ คือว่าอัน
เหล่าให้ไก่ตู
ตีกะละหมอกะละมังเป็นแซวแซว
กะมวนกะตีกองหลองเปล่าแล้วขั้นถือขั้นเด็กออกกะตีโรเดอร์ว่าสั่นกะตีกับพ่อนกันมวนยังไงนะแต่กี้นั้น
เอาตีให้ปู่ฟังอ่ะ
ยันนี่มันบ่ว่าจักเมื่อยันนี่หลายปีมานี่มันกะก็เคยไปเอากะไรอยู่เก้าสองกะไรอยู่เที่ยหนึ่งอยู่
โอ้อันตีกลอง
ถ้าว่าป้าก็บ่ค่อยได้ไปเอาที่ยันนี่
เอาผีมาบอกนี่เป็นเล็กน้อยบ่ที่ว่าเก่าบ่มานี่
มีเบิดทั้งผู้ใหญ่ที่เก่าเก่านี่คือเด็กหน่อยที่งวดนี่เด็กหน่อยที่มาบอก เด็กเก่า
ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
เด็กเก่าผู้ชายเด็กหน่อยหัวจุก
เอ้าเด็กน้อยผู้ชายหัวจุก
อืมให้ฝัน
กุกุมารทอง
เป็นกุมารบ่ปะกุมารทอง
อืม กับกุมารเสียบนง เป็นเด็กหน่อยหัวจุกอยู่นี่นั่นเป็นจังซี่อยู่นี่นั่น
อื
มา
ม
แต่ไรเออ
บอกมาบ่แม่นกุมารบ่ซั่น
บ่จักแต่ว่าหันเป็นจังสันแต่ไร
เพิ่นอยู่น้ำปู่ปงบ่ผู้นี้
เอออยู่นี่ละอยู่เจ้าที่นี่
อ๋อตีซอยกันเด้อพี่น้องเอาย้ำอีกเทื่อแน่เพิ่นมาบอกป้าจังใดก็
เด็กเก่าตายเบิดทั้งสองตัวเฮ็ดมือแนวนี้พร้อมอ่า
เฮ็ดจังใดก็ป้า
แนวนี้
เอาสิว่าเป็นสองติ
เด็ก ตายเบิดทั้งสองเป็นเก้าสองก็เป็น
อืม
เก้าสอง
ยังว่าเออ
สองเก้าศูนย์
แมน
อ่า
ยกนิ้วให้พร้อม
เออ
เอาคำว่าอันตายนี่ก็สิศูนย์แน่เนาะป้าเนาะ
บายกับศูนย์กับโอ้ยจะสิไปแปลเนี่ยได้ขั้นป่าสิซื้อป่าก็ใส่เก้าเก้ากับเก้าสองเท่านั้นแล้ว
เก้าเก้าว่ะป้าโอ
อืม
สามตัวเด้
้
เก้าสองตัวก็ได้
ป้า
เอา
เก้าเก้า
ให้เอฟซีคอมเมนต์มานะครับผมว่าจะแปลเป็นแบบไหนนะครับ
ก็เก้าสอง อ่า
เลขสอง
เลขปู่ปงเด้
อ่า สอง
เนาะ
อ่า
อืมเลขเก้าตายสองตัว
ตายสองตัว
อืม
เขาว่า เป็นเก้าเก้าก็เป็น
เก้าเก้าก็เป็น
เออ
เพิ่นสี่นิ้วขึ้นจังสี่
กับเก้าสองก็เป็นอ่ะ
ก็เป็นสองเลยเด้ป้า
ครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่งวันนี้เด็กเก้าตายเบิดทั้งสองคน
อืม
อ
ว่า
เออสี่จังสี่ก็เป็นสอง
ืม
อืม
เลยนี่
ในในฝัน
บ้านนี้
แต่ว่านโมเมนเด็กไปเอาเป็นเด็กฝัน
แต่ของป้าตีเป็นเก้าเก้ากับเก้าสอง
อืม
อื
ตอนนั้นเนี่ยตีเด็กว่าเคยหลายตู
ม
อืม
เก้าเก้าเก้าสอง
ถือเด็กว่าเคยซื้อหลายตู แต่ไหนถือกับบ่กลับพร้อมคอยนั่น
สามตัวเด้ป้า
โอ้เป็นเป็นเด็กหัวจุกมาบอกใช่ไหมครับป้า
อืม
คันสามตัวเด้ฮะนี่
สามตัวก็สิศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าสองไปสติ
นั่น
นานศูนย์
น่ะ สิยากตัวบอกเขามันศูนย์ คำว่าตายก็คือศูนย์
แมน
เออ
เออ
เด็กมาศูนย์นี่
เออ แต่สไลอย่างนี้
คืออยู่ป่าเออเก้า เก้าศูนย์
เอออันคือเตกี้ถือเบิดแล้วอยากให้พ่อถ้าท่านเด้เตกี้เนาะ
อืม
อืม
เป็นยังไงป้า
เออเรื่องเทือป่าฝันนี่ เพิ่นสิเป็นมีพวกบ้านเพิ่นก็เป็นผีคือกันเพราะว่าในฝันนั่น
เออ
เป็นเมืองปี
เพิ่นเปิดวิทยุฟังเลขสิออก
ผีเปิดวิทยุฟัง
เออหมายถึง
โอ้โอ้
ที่ตอนที่เฮาถือเข้าถือรู้นั่น
ครับครับ
เฮาถือรู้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 ปีนั่น
ถูกกี่งวดติดป้า
โอ้ยนับบ่ได้แล้ว ล่างบนล่างบนตะกี้นั่น
ปาด
โอ
จอยก็ถือป้ระจำเลยตะกี้นั่น
โอ
ถือเบิดปีเล้ยบ่
เออ เออ
ก็คือหนึ่งปีนี่ไม่เคยหลุดเลย
บัดนี้ เออ
ว้าว
เขาบ่อันทีบอยู่ติ
เออย่ำอันโอ้ยบ่อันเด้ซื้อเด็กบ่หลายได้สมัยแตะกี้คนเด่นเด็กบ่เด่นคือคุมื้อนี้
โอ้แตะกี้บ่ค่อย
ครับ
แต่หลายปีแล้ว
มีผู้ซื้อ
อืม
อืม
แตะกี้บ่มีคนคนซื้อเลขว่าซั่นเถาะซื้อหน่อยเนาะ
เออ เออ
ก็เลยไม่ได้ไปขอสักที
น้ำบ้านเฮา
บ่ได้ไปขอโดนบ้านเด้เด้คันเจ้าฮู้จักว่าสิไปขอให้อยู่ยังว่ามื้อคืนบ่บ่ข่าวมาก่อนเว้ยเนาะ
อืม ครับ โอ้ จะได้โทรหาแล้วทีนี้
ป้าไปขอไว้โลดเด้อเดี๋ยวสิโทรมาสัมภาษณ์ดอก
เออสิลองเบิ่งอยู่จักเทื่ออยู่
สิโทรมาถามดอก
มื้อสันวันดีสิไปขอลองเบิ่งอยู่
เอาคือได้ให้ป้าถืออันให้เบิ่งแต่ว่าเบิกทรัพย์ก็คิดคือป้านั่นล่ะ
เออ
คิดว่าถ้าเบิกทรัพย์ตีส่วนตัวเนาะ
เออ
ตีเป็นสองเก้าศูนย์พี่น้อง
เออ
พี่น้องตีเป็นตัวใดกะคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อซอยป้าแล้วตีเนี่ย
อ่า
เท่านี้แล้วป้านี่กลับหัวขึ้นกลับหัวลง
เลขป่าไม่เยอะเนาะ
ยกให้เบิ่งจักบาทด้วยมัน
อืม ในฝัน
อันยกยกหันหน้ามาทั้งพี่
ในฝัน
แม่นยกจังสี่แหละ
อืม
โอ้ค่ะพี่น้อง เก้าศูนย์ อันมือบังอัน ยับลงจักหน่อยบังเด็กอืม คือคืออยู่พี่น้อง ยกสองนิ้วก็เป็นสองเก้าตายเมื่อก็สิเป็น
อ่า ศูนย์
เก้าสองศูนย์
นี่ละเลขสามตัวนี่ละหมุนเอา
มากน้ำป่าอยู่เด้อพี่น้องคอมเมนต์เบิงใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เออ
ป้ารับฝัน
อืม
ผีหัวจุกว่ะจ้า
เล็กหน่อยหัวจุก
โอ้เด็กน้อยหัวจุก แต่ว่าที่จริงก็บ่เคยเห็นมาแนวนี้
อืม
จักมาแต่ไส
อยู่นี่ละอยู่แถวหน้าเขาอยู่นี่ล่ะหันหันฝันเห็นดูอยู่
ฝันเห็นดูบ่จ้า โอ
แต่เคยแตะกี้ก็เคย้มาบอกถือกอยู่
อืม
สมัยตั้งหลายปีแล้วล่ะ เคยบอกถือกอยู่
อืมอืมอืม
เคยบอกหลายตัวหาแปดก็เคยบอกก็ถือคือกันช่วงนั้น
โอ้เป๊ะๆเลยป่ะป้า
แล้วแล้วบอกตัวเดียวเตะ
อืม มาบอกแล้วก็โต้นลงน้ำ
ลงก่อนก็ได้ครับ
เออ
ค่ะ
มาบอกเป็นเป็นแบบนี้สองเถื่อ
อืม
เขาบอกเป็นตัวเลย
เถื่อหนึ่งมันออกหกสองนี่
อ
ครับ
เออืมันออกสิบสองนี่เพิ่นมาบอกสองหก
ม โอ้ <laughs> สองหก
อืม
เออ
มาบอกเป็นตัวเลยเหรอป้า
เอ้า
สองหกสิบสองเพิ่นว่าท่องสุดคูณให้ฟังสิ
โอ
โอ
อืมสองห้ก
้อยากให้มาท่องอีกเด้เนาะ
ป้าก็ซื้อสองหกเด็กหกสอง
ครับ
อืม
สองหกป้าก็ซื้อเด็กสองก็เด็กหก
โอ
กับ้สิบสองมันออกหกหกที่บัดนี้ <laughs> ปีนั่นเออ
<laughs> อืม เป็น เป็น เป็นผีหัวจุกอย่างนี้ใช่ไหมป้า
เออเด็กหน่อยหัวจุกผู้เดียวนี่ล่ะ
อืมจะบ่ได้
โอ
เออ
เลี้ย้งน้ำแดงพุ่นบ่ป้าบัดนี้
เสียบ่นงเออผู้เดียวนี่ล่ะอยู่นี่อยู่หน้าเขตบริเวณหน้าป่าอยู่นี่คนคุ้มครองอยู่นี่
เป็นลูกหลานของปู่ปงหรือเปล่าครับ
นี่ล่ะ เอ อน่ะ
อืม
อืมนี่ล่ะเท่านี้ล่ะ
ก็คือ ถ้าเป็นตัวเลขที่ป้าชอบที่สุดคือตัวไหนครับ ย้ำให้ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งหน่อยครับป้า
ตัวมักที่สุดกะ
ครับ
เก้าสองเก้าเก้าเก้าสองนี่ล่ะมักแห้ง
เก้าสองเก้าเก้า กลับหัวได้ไหมป้าเก้ากับหกนี่
บ่เคยซื้อจักเทียกลับหัวกลับหางเอาตรงๆไปโลดป้าเคยซื้อแต่ตรงๆเลขนั่นเออ
เอาตรงๆเลยเนาะป้าเนาะ เอาตรงๆเลยนะครับผมลัทธิแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะป้าเนาะ
ซ้ำบ่น้ำบ่เคยกลับพร้อมซื้อเลขนั่น
เออ ซื้อไม่กลับด้วย
อืม
เออบ่เคยจักเทื่อ
อันนี้ล่างหรือบนป้า
เทิงล่างเทิงบนนั่นล่ะเฮาต้องซื้อนำ
ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
เอากลับไว้แน่ก็ดีเด้ถ้าเรียก
กันอือ บ่เคยจักเทื่อซื้อเลขบ่
อืม โอ
คันเอฟ
เคยก้ลับ
ซี อยากกลับก็กลับเนาะ
อืม
เอาให้เพิ่นกลับเอา
ครับ
ชุดหนึ่งเพิ่นมาบอกศูนย์สองก็ยังบ่กลับก็ซื้อแต่ศูนย์สอง
อ
บ่กืลับคือกันก็ถือชุดหนึ่งนั่นเออถืออยู่เรื่อยอยู่ดอกเออ
ม โอ้ ถูกเป็นประจำ
ก็ก็ระยะหลายปีมานี่ก็อยากวักเว้นอยู่ก็โดนๆถือเทื่อ
เพราะเพราะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปขอหรือเปล่าป้า
บ่บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเพิ่น
โอ้ทีนี้
เฮาถือถือว่าเฮาดวงบ่ดีก็บ่ไปยุ่งเกี่ยวนะ
ทีนี้มีโทรศัพท์แล้วสงสัยจะได้ยุ่งเกี่ยวแล้วป้าทีเนี้ย
ยุ่งเกี่ยว
เพราะว่าผมจะโทรหา
เออบ่ได้ยุ่งเกี่ยวเพราะว่าก็คิดว่าเจ้าของดวงบ่ดีก็เลยบ่ยุ่งเกี่ยว
เออทีทีนี้ป้าไปขอให้หน่อยนะครับนะ
เออ เออจะไปอยู่ใกล้มือเลขสิออกจัง
เอาอย่าง ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณป้าล่อนนะครับเนาะ
จังสิไปเบิ่งอยู่ เออ
ครับขอบคุณครับ
อ่าไป
ขอบคุณป้าครับ
อ่า อ่า <laughs> ไปบอกอยากไล่